สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับรายการพา ไป ดูกันอีกครั้งนะคะสำหรับ EP นี้บอกเลยว่า Exclusive มากๆ เพราะเราจะพาทุกคนมาดูห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัย ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกันค่ะ โดยเรานะคะจะมาดูกันค่ะ ว่าที่นี่เขามีการทำงานกันอย่างไร แบ่งหน้าที่กันยังไงบ้าง เพื่อแจ้งเตือนภัยให้ประชาชนอย่างรวดเร็ว และเราในฐานะประชาชนจะเข้าถึงการแจ้งเตือนภัยต่างๆ ได้อย่างไร เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปหาคนที่จะมาให้คำตอบเรากันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อณัฐอัปสรประภาสอนนะคะ หรือว่าเรียกพี่ว่าพี่เต้ก็ได้ค่ะ ตอนนี้เป็นหัวหน้าชุดเวรปฏิบัติการค่ะ ค่ะ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาตินะคะ อยู่ในสังกัดกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยค่ะ มีหน้าที่หลักในการเฝ้าระวังติดตามสภาวะคุกคามความรุนแรงของภัยธรรมชาติทุกประเภทค่ะ โดยเรามุ่งเน้นที่ 5 ภัยค่ะ มี 1. น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก 2. แผ่นดินไหว 3. สึนามิ 4. พายุหมุนเขตร้อน หรือว่าวาตภัยค่ะ 5. ไฟป่าหมอกควันค่ะ แล้วก็เรามีระบบในการจัดการดูแลตลอด 24 ชั่วโมงค่ะอ๋อ ไม่ได้ทำงานตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เราแบ่งเป็น 6 ชุดเวรค่ะ โดยที่มี 3 ช่วงเวลาในการปฏิบัติงานค่ะ ช่วงเวลาแรกก็คือ 8 โมงครึ่งถึง 4 โมงครึ่ง แล้วก็ 4 โมงครึ่งถึงเที่ยงคืน แล้วช่วงเวลาสุดท้ายก็คือเที่ยงคืนถึง 8 โมงครึ่งค่ะ โดยที่เราจะมีการส่งต่อข้อมูลผ่านจากหัวหน้าชุดเวรสู่หัวหน้าชุดเวรคนถัดไปค่ะ เพื่อให้การดำเนินงานต่อเนื่องและก็มีประสิทธิภาพค่ะมี 5 คนค่ะ คือหัวหน้าชุดเวร ฝ่ายรับข้อมูล ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล ฝ่ายกระจายข้อมูล แล้วก็ฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารค่ะ
สำหรับการทำงานนะคะ ฝ่ายรับข้อมูลก็จะทำหน้าที่ติดตามสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น หรือคาดว่าจะเกิดขึ้น เพื่อนำข้อมูลมาส่งต่อให้กับฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล ซึ่งฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลก็จะทำหน้าที่นำข้อมูลที่ได้รับมาตรวจสอบ วิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงของภัย ซึ่งหากประเมินแล้วคาดว่าจะมีสถานการณ์ภัยเกิดขึ้น ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลก็จะดำเนินการแจ้งหัวหน้าชุดเวรและเมื่อหัวหน้าชุดเวรตรวจสอบแล้วพบว่ามีความเสี่ยงจริง ก็จะสั่งการไปที่ฝ่ายกระจายข้อมูล และฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ให้ดำเนินการแจ้งเตือนภัยทันที โดยจะทำการส่งข้อมูลการแจ้งเตือนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ภาคีเครือข่าย พื้นที่ที่คาดว่าจะเกิดภัย รวมถึงประชาชนทั่วไปค่ะซึ่งเพื่อให้การทำงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ รวดเร็ว และคล่องตัว ชุดเวรปฏิบัติการก็จะทำงานร่วมกันในห้องปฏิบัติการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยค่ะ ซึ่งวันนี้พี่เต้ก็ใจดี พาเราไปชมห้องปฏิบัติการ และทำความรู้จักกับพี่ๆชุดเวรด้วยค่ะ
ค่ะ ตำแหน่งแรกที่จะแนะนำนะคะ คือตำแหน่งหัวหน้าชุดเวรค่ะ หัวหน้าชุดเวรวันนี้ก็จะเป็นซุปพี่เตยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งตำแหน่งหัวหน้าชุดเวรนะคะ ก็คือจะปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมดูแลค่ะ ชุดเวรทั้งชุดค่ะ
โดยหัวหน้าชุดเวรนะคะ ยังทำหน้าที่จัดทำโทรสารแจ้งเตือนภัยต่างๆ ไปยังระดับพื้นที่ ทำรายงานแจ้งเตือนสาธารณภัยประจำวัน โดยรายงานดังกล่าวนี้นะคะ จะออกใน 2 ช่วงเวลา ก็คือเวลา 8 โมงเช้าแล้วก็ 6 โมงเย็น รวมถึงโทรแจ้งผู้บริหารศูนย์เตือนภัยให้ทราบสถานการณ์ทันที ในกรณีที่คาดว่าจะเกิดสาธารณภัยขนาดใหญ่ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ่ายรับข้อมูลนะคะ ฝ่ายรับข้อมูลทำหน้าที่ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ โดยข้อมูลที่เราติดตามนะคะ จะแบ่งเป็น 2 แหล่งด้วยกันค่ะ ก็คือแหล่งข้อมูลในประเทศ และแหล่งข้อมูลต่างประเทศค่ะ
สำหรับแหล่งข้อมูลในประเทศที่ฝ่ายรับข้อมูลติดตามนะคะ เช่น ข้อมูลการคาดการณ์สภาวะอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียม เรดาร์ตรวจอากาศ ข้อมูลปริมาณน้ำฝน ข้อมูลน้ำท่า ข้อมูลคุณภาพอากาศ PM 2.5 ข้อมูลการเกิดแผ่นดินไหว ทั้งจากของกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว กรมอุตุนิยมวิทยา และจากฐานข้อมูลของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเอง สำหรับข้อมูลจากต่างประเทศ ก็จะเป็นข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของแรงดันน้ำใต้ทะเลจากโนอาห์และข้อมูลการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำทะเลจาก IOC ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ในส่วนงานของฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลก็จะทำคล้ายๆกับรับข้อมูลเลยค่ะ ก็คือเราจะมอนิเตอร์ข้อมูล จากนั้นเราจะนำข้อมูลที่เรามอนิเตอร์เนี่ยมาเข้าโปรแกรมวิเคราะห์ข้อมูลว่าจะเกิดสาธารณภัยอะไรขึ้นหรือเปล่าค่ะ
พูดง่ายๆก็คือ ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูลจะทำหน้าที่วิเคราะห์แนวโน้มการเกิดภัย ตรวจสอบ ประเมิน และคาดการณ์การเกิดภัยล่วงหน้า เพื่อจะได้ทำการประกาศแจ้งเตือนภัยได้อย่างถูกต้องและแม่นยำ โดยเรานะคะก็มีการนำโปรแกรมต่างๆ มาใช้ในการทำงาน เพื่อช่วยให้การคาดการณ์เป็นไปได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น การวิเคราะห์ว่าแผ่นดินไหวในทะเลที่เกิดขึ้น จะทำให้เกิดคลื่นสึนามิหรือไม่ เราก็จะใช้โปรแกรมประเมินความเสี่ยงการเกิดสึนามิในการประเมินสถานการณ์เบื้องต้น โดยเรานะคะจะนำข้อมูลต่างๆ เช่น ความลึกของแหล่งกำเนิด จุดศูนย์กลางการเกิด ขนาดของแผ่นดินไหว มาใส่ลงในตาราง ซึ่งตารางนี้นะคะก็จะคำนวณว่าแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นนั้นอยู่ในเกณฑ์ไหน ต้องทำการแจ้งเตือนหรือไม่ อย่างอันนี้เนี่ยขึ้นว่า warning นั่นแสดงว่ามีโอกาสเกิดสึนามิ เราก็จะทำการแจ้งเตือนทันทีค่ะ และอีกโปรแกรมหนึ่งที่เราใช้นะคะ ก็คือโปรแกรมที่มีชื่อว่า WinITDB ค่ะ โดยโปรแกรมตัวนี้จะจำลองโมเดลการเกิดสึนามิ จากข้อมูลการเกิดแผ่นดินไหวที่เราคีย์เข้าไป และทำการประมวลผลเพื่อคาดการณ์เวลาที่คลื่นสึนามิจะกระทบฝั่งในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยค่ะ
สวัสดีครับ ฝ่ายกระจายนะครับ โดยฝ่ายกระจายนั้นมีหน้าที่ในการรับส่งข้อมูลที่มีแนวโน้มว่าอาจจะเกิดสาธารณภัย จาก 3 ฝ่ายก่อนหน้านี้นำไปสู่ภาครัฐ ภาคประชาชน รวมถึงภาคีเครือข่ายครับ
โดยฝ่ายกระจายข้อมูลนะคะ ก็จะกระจายข้อมูลไปยังช่องทางต่างๆ ได้แก่ 1. SMS โดยจะส่งไปให้ยังผู้บริหารกรมปภ.ผู้ว่าราชการจังหวัด เจ้าหน้าที่ บุคคล หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยตรง 2. แฟกซ์และอีเมล ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชน 3. เว็บไซต์ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย 4. ระบบบริหารจัดการข้อมูลในภาวะวิกฤต หรือ EOC 5. Hotline สายด่วนต่อตรงถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 6. Broadcast Alert System หรือระบบ BAS ระบบการแจ้งเตือนภัยผ่านทีวีและเครือข่ายวิทยุ 7. เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai Disaster Alert
ครับ สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นฝ่าย แจ้งเตือนหอเตือนภัยนะครับ ก็ จะมีการรับข้อมูลมาจากทาง supervisor นะครับ ว่าจะให้กด หอเตือนภัย หรืออุปกรณ์เตือนภัยชนิดไหนนะครับ ในพื้นที่เฝ้าระวังที่เรา ดูแลอยู่นะครับแล้วก็จะ กดแจ้งเตือนไปตามอุปกรณ์ที่ทาง supervisor ได้วิเคราะห์ แล้วก็ ได้กำหนดพิกัดมาแล้วครับ เราก็จะทำการกดแล้วก็เลือกพื้นที่นะครับ
ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ หากพื้นที่ที่เกิดภัยต้องการแจ้งเตือนประชาชนเป็นการเฉพาะ หรือเป็นการฉุกเฉิน ก็สามารถประสานมายังศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ ให้กดสัญญาณแจ้งเตือนได้เช่นกันค่ะ โดยปัจจุบัน กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย มีอุปกรณ์เตือนภัยกระจายอยู่ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศกว่า 1,460 ชิ้น และจะมีการทดสอบความพร้อมของอุปกรณ์ โดยการส่งสัญญาณเพลงชาติไปยังอุปกรณ์เตือนภัยทุกวันพุธ เพื่อให้มั่นใจได้ว่าอุปกรณ์เตือนภัยยังสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมแจ้งเตือนภัยให้แก่ประชาชนตลอดเวลาค่ะ
ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดอุทกภัยจึงขอให้ประชาชนเตรียมตัวอพยพไปอยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัยโดยด่วน
ฟังมาถึงตรงนี้ เชื่อว่าหลายคนคงมีคำถามนะคะ ว่านอกจากหอเตือนภัยแล้ว ประชาชนจะเข้าถึงข้อมูลการแจ้งเตือนภัยได้จากที่ไหนบ้าง คำตอบก็คือ เข้าถึงได้จากสื่อสังคมออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย DDPM และ Facebook ของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติ Twitter หรือ X @DDPMNews รวมถึงแอปพลิเคชันดีๆ อย่าง Thai Disaster Alert ค่ะ ทีมงานพา ไป ดู หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่า EP นี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจการเฝ้าระวังและแจ้งเตือนภัยของศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติมากขึ้น และมีความมั่นใจในประสิทธิภาพการแจ้งเตือนภัยที่มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่องตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ประชาชนคนไทยปลอดภัยจากทุกสถานการณ์ค่ะ สำหรับวันนี้ทีมงานพา ไป ดูขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ